สวัสดีครับผมผมเอ็ดดี้นะจากเพจ Number One Chevrolet Promotion นะครับตอนนี้เราอยู่น้องมนตรีนะครับ เอ่อน้องมนตรีเจอพี่ช่องทางไหนครับ
ไม่ไป
เจอช่องทาง YouTube นะติดตามมานานยังเอ่ย
ประมาณหกเจ็ดเดือนละ
หกเจ็ดเดือนนะครับผมดูตั้งแต่ อี พี แรกๆนะที่เห็นน้องบอกนะ
ใช่
คือผมมาลงคลิปปุ๊บเนี่ยน้องก็จะดูตลอดเลยครับเห็นน้องบอกนะ
ใช่
ของน้องเนี่ย ใช้เงินดาวนะครับผมซื้อคนเดียวนะก็คือ หกหมื่น บาทนะครับผมถูกต้องไหม
ก็
ก็คือได้ล้อท่อแล้วก็ดิฟฟี่นะครับผมซื้อคนเดียวนะครับน้องอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
จังหวัดเพชรบุรี
อยู่เพชรบุรีนะครับน้องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ส่งเอกสารนะใช่ไหมครับ
ใช่
ส่งเอกสารมาจากต่างจังหวัดก่อนเพื่อให้ผมรออนุมัติพออนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเก็บเงินจองใช่ไหมครับ
ใช่
ก่อนจัดไฟแนนซ์พี่ได้เก็บเงินจองป่ะ
ไม่
อ่าไม่มีการเก็บเงินจองใดๆทั้งสิ้นนะครับผม รถน้องเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีน้ำเงินออกหมดเลยนะเดี๋ยวไปชมนะครับว่ารถน้องแต่งอะไรบ้างครับส่วนมากจะชอบสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปั๊ม เป็นดิฟกงดิฟฟี่สีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะ
ใช่
อ่า ยังไงพี่ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวพี่ขับไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ผมเอามาลงไว้นะครับขอบคุณครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับผมรถแต่งไว้ใจผมนะครับสำหรับผมเอ็ดดี้นะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันหล่อๆนะครับกับ ข้างหลังผมนี้นะครับกับ Colorado X Cab แอล ที นะ ลูกค้าเดินทางมาจากเพชรบุรีเลยนะครับผม คันนี้แต่งเต็มแต่งสุดจริงๆนะเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปชมมาพร้อมกันดีกว่าครับผมอ่าไปชมครับ สวัสดีครับเรามาพบกันอีกหนึ่งคันหล่อๆนะครับกับคันนี้ครับ Colorado นะครับ X Cab แอล ที สีขาวโหดๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ อ่าสายซิ่งเพชรบุรีนะครับผมกับน้องมนตรีนะ เดี๋ยวผมพามาชมสเปคคันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับนี่ฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว เอ็ม วาย ยี่สิบ นะครับกระจังหน้าสีดำนะพร้อมกับโคมไฟหน้า สีดำลมดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสีขาว สวยๆแบบนี้นะครับนี่ฮะโอ้โห ขึ้นไฟจริงๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะพร้อมกับคันนี้นะฮะนี่ครับ ใส่ล้อเวลนะครับผมล้อเวลคันนี้ไม่ค่อยเหมือนใครนะผมเป็นก้านตรงนะเป็นก้านตรงแบบนี้นะครับพร้อมกับ ตัวนี้เนี่ย คาลิเปอร์สีน้ำเงินนะครับผมคาลิเปอร์สีน้ำเงินนะ พร้อมกับน็อตล้อสีน้ำเงิน และก็นี่ครับฝาครอบดุมสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะครับ กับสเปคยางนะครับสอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับผมอ่านี่ฮะ พาชมแบบนี้นะครับผมนี่ฮะดูลายยางสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับผม สวยจริงๆนะครับสำหรับคันสีขาวแบบนี้นะครับ นี่ฮะมาชมกันถึงแบบด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่เลยครับยางลายยางสปอร์ตแบบนี้นะครับ กับ ล้อเวลนะครับผม ล้อเวลคันนี้เนี่ย ใส่ฝาครอบดุมสีน้ำเงินน็อตล้อสีน้ำเงินพ่นดุมสีดำนะครับ กับสเปคยางข้างหลังสอง หก ห้า สาม ห้า สิบแปดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโหลดนะครับเท่าไหร่เอ่ยอะ โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะคันนี้นะสำหรับโหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะสวยๆแบบนี้ นะครับไม่มีปัญหานะครับผม ขับได้ครับตัวนี้ขับได้นะอ่า กับคันนี้ลูกค้าขอลงนะครับสติกเกอร์ บี อาร์ ซี สวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าลายซิ่ง บี อาร์ ซี แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะ พร้อมกับข้างหลังนะครับผมดูก่อนนี่ครับโอ้โห อะไรจะสวยโหดขนาดนั้นครับกับโลโก้เชฟโรเลตสีดำงานแท้นะครับจากโชว์รูมนะครับคันนี้นะ รหัส แอล ที นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ โคโลราโดนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า โคโลราโดนะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ พร้อมกับคันนี้นี่ฮะใส่งานไดนะครับงานไดเป็นงานไดสายฟ้านะครับ หลบป้ายทะเบียนสายฟ้าสวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับนี่ฮะลงท่อปลายได นี่เลยเนี่ยท่อปลายไดทั้งเส้นนะครับผม อ่าสวยๆโหดๆแบบนี้ และก็คันนี้เนี่ยอะไหล่เราคืนกับลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นกันชงกันชนนะครับผมเดี๋ยวท่อเดี๋ยวผมจะแบกขึ้นให้วันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในดีกว่าว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างนะฮะก่อนจะเข้าไปชมด้านในเนาะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันก่อนดีกว่าว่าเสียงเพราะไหมนะครับผม อ่าเดี๋ยวพี่ที่พา ชมดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ครับผมพาชมนี้ดีกว่า อ่านี่ฮะสวยๆ เสียงเพราะๆแบบนี้นะครับเสียงเพราะๆแบบนี้นะสำหรับสีขาวหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ บางคนลูกค้าถามบอกพี่ดี้ครับกระบะแคปเปิดได้ไหมนี่ครับกระบะแคปเปิดได้นะสามารถขึ้นลงได้ง่ายได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในว่ายัดอะไรกันมาบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะ อันดับแรกเลยนี่ฮะโอ้โห ค้ำสายฟ้านะครับผมค้ำสายฟ้าหลบในเก๋งนะ สวยๆนี่ฮะงานได้แท้นะครับผมค้ำสายฟ้านี่ฮะ โอ้โหดูงานดูงานสีออกฟ้าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็นี่ฮะ ลูกค้า request มาขอเป็นคาดเบาะญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผม อ่าสไตล์ Japan นะครับนี่ฮะแล้วก็ พร้อมด้วยนะครับผมพร้อมมาด้วย Defi นะ Defi หกตัวแบบนี้ต่อค่าหลอกนะพี่ที่ไม่ได้ต่อจริงนะผมต้องแจ้งก่อนนะนี่ฮะ Defi ตัวนี้เนี่ย ต่อค่าหลอกมานะผมต่อค่าหลอกมานะไม่ได้ต่อจริงไม่ได้ตัดต่อท่อน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมประกันเครื่องไม่ขาดแน่นอน และตัวนี้เนี่ยมีหน้าจอสัมผัสให้มาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสให้มาเรียบร้อยนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยตัวซ้ายก็จะเป็นในส่วนของเอ่อปรับเป่าเท้าเป่าหน้าเป่าเท้าแล้วก็ตัวกลางเนี่ยจะเป็นปรับอุณหภูมิไอ้ปรับพัดลมนะครับผมส่วนตัวขวาจะเป็นปรับอุณหภูมินะ และส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หก speed นะครับผม อ่านี่ฮะจะเป็นเครื่องยนต์หก speed นะถ้าเราจะเข้าเกียร์ถอยกดลงไปหนึ่งทีดึงเข้าหาตัวแบบนี้ครับเป็นเกียร์ถอยนะ ส่วนปกติก็เป็นเกียร์หกนะครับผมอ่า แล้วก็ตัวนี้ หน้าจอเป็นแบบภาษาไทยนะครับแบบใช้งานง่ายล่ะตัวนี้นะครับผม ใช้งานง่ายนะเป็นแบบภาษาไทยนะฮะ โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย นี่ฮะ ตัวนี้ จะเป็นตัวปรับนะตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะ เปิดไฟหรี่ไฟหน้านะครับผมแล้วก็สปอตไลท์นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปรับหน้าจอนี่ฮะเดี๋ยวพี่จะปรับนะ เห็นไหมฮะ ไหนหน้าจอจะมืดลงแล้วนะผมเวลาเราขับกลางคืนนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ส่วน ด้านข้างนะครับผมส่วนด้านข้างนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะครับผมจะมี central lock ให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น central lock นะนี่ฮะ จะเป็น central lock ต่างๆแล้วตัวนี้จะเป็นอ่า กระจกไฟฟ้านะครับผม อ่า หล่อๆกันแบบนี้นะครับผม พี่ดีขออนุญาตปิดประตูเนาะ นี่ครับเรามาชมรอบๆคันกันดีกว่าว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะครับนี่ฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะฮะลูกค้าอยู่ที่ เพชรบุรีนะครับผมคนนี้ลูกค้าซื้อคนเดียวนะครับผมจบเลยนะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมซื้อคนเดียวนะ ได้ล้อท่อดิฟฟี่แผ่นปิดท้ายค้ำหลบป้ายทะเบียนแบบนี้นะผมบอกตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมกล้าพูดได้เลยนะว่าของแถมครบจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสำหรับหล่อๆกับสีขาวคันนี้พระเอกของผม ของผมเดือนนี้นะครับหล่อๆแบบนี้เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะฮะลูกค้าเนี่ยอยู่เพชรบุรีส่งเอกสารมายังไงเอ่ย ส่งไปรษณีย์หรือเคอรี่มาเหมือนกันนะฮะและเวลาไฟแนนซ์ผ่านแล้วเนี่ย ค่อยมาเซ็นเอกสารกับพี่นะครับผมพร้อมมารับรถนะฮะ เราถ่ายรูปรถส่งไลน์กันได้เลยนะครับผมว่ารถเป็นแบบนี้แบบนี้โอเคไหมอะไรไหมนะครับผม อ่าหล่อๆแบบนี้เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะสำหรับพี่เอ็ดดี้นะ ช่องทางการติดต่อของพี่เอ็ดดี้นะครับหนึ่งช่องทางนะ Facebook Fanpage นะครับผม Number one Chevrolet Promotion นะ และอีกหนึ่งช่องทางฮะช่องทางนั้นเนี่ย Number one Chevrolet เนี่ย Facebook เนี่ยมีคนติดตามแสนกว่าคนนะฮะ เข้าไปติดตามได้เลยนะครับผม อ่าส่วนช่อง Facebook อ่าส่วนช่อง YouTube ที่ชมนะตอนนี้นะครับ เช็คโปรโมชั่น Chevrolet Number one by Eddie นะฮะผม หรือเบอร์โทรของผมนะศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่งนะลูกค้าสนใจยังไงสอบถามทักแชทหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับผมว่าพี่ครับผมอาชีพแบบนี้ทำแบบนี้ได้ไหมทำอย่างนี้ดีไหมนะครับผมสอบถามได้เลยนะครับผมยังไงแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อนะอ่าถ้ายังไงถ้าสวยถ้าสวยถ้าหล่อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ดีด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับสำหรับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวไปส่งรถพร้อมๆกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับผม ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ